กดแล้วก็โบก อ๋อ ต้องโบกไปโบกมาคุณผู้ชม ตุ้ม อ้าว ได้ชุด เฮ้ย
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยโอกรีนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมป่านนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสายฟรีนะท่านผู้ชมครับ รับชุดฟรีนะท่านผู้ชมกับการ collab กับ BTS ในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับ Free Fire collab กับวง BTS นะท่านผู้ชมครับมีชุดฟรีที่ออกแบบโดยนะครับหนุ่มๆวง BTS นะครับท่านผู้ชมครับก็ใครที่เป็นแบบว่า FC นะครับก็ต้องมาแล้วครับผู้ชมครับต้องจัดแล้วสักหนึ่งชุดนะครับเป็น FC ใครก็จัดชุดของคนนั้นไว้นะผู้ชมครับโอเคก็ เราไปดูคลิปกันเลยโอเคผู้ชมก็ เป็นกิจกรรมเดียวกับกิจกรรมนี้ผู้ชมที่ผมบอกไว้เมื่อเช้าว่าจะหาโทเค็นพวกนี้จากยังไงผู้ชมครับก็ คือวิธีหาโทเค็นให้เข้าไปตรงนี้ผู้ชมนี่ตรงนี้เลยรูปมีดเมื่อเช้าไม่เปิดชมกันว่านี่คือชุดที่ออกแบบโดยหนุ่ม BTS ผู้ชมครับทั้งหมดนะผู้ชมทั้งวงนะผู้ชมครับก็ชอบชุดไหนชอบคนไหนก็ประมาณนี้ผู้ชมครับแต่ว่าหลักๆนะผู้ชมจะถามโดยส่วนตัวผู้ชมครับผมค่อนข้างชอบชุดบูพีทผู้ชมเพราะว่า คือแบบว่ามันสวยตรงแขนผู้ชมเอาแขนมีไฟนะผู้ชมครับคือค่อนข้างชอบชุดนี้นะ นะผู้ชมก็เป็นชุดที่ว่าออกแบบผู้ชมครับก็คือง่ายๆว่าวิธีเล่นตรงนี้ผู้ชมครับเราจะใช้หินผลึกคริสตัลผู้ชมต้องเก็บให้ได้7ผลึกผู้ชมครับก็คือเนี่ย ก็ผู้ชมครับกติกานี้เลยผู้ชมเดี๋ยวขออ่านผู้ชม กิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่25ผู้ชมจนถึงวันที่16เดือน4ผู้ชมครับก็เริ่มจากจุดนี้ก่อนเลยผู้ชมก็ในช่วงระยะเวลากิจกรรมผู้ชมครับ ก็ใช้ผู้ชมอันนี้ เพื่อรับรางวัลผู้ชมชิ้นส่วนการ์ดผู้ชมการเชียร์ทุกใบจะมีจำนวนชิ้นส่วนการ์ดที่ต้องการเพื่อปลดล็อกผู้ชมครับเมื่อครบรวมจำนวนที่กำหนดผู้ชมครับแล้วจะสามารถปลดล็อกการ์ดเชียร์นั้นๆได้ รวบรวมและปลดล็อกการ์ดเชียร์ครบ7ใบจะได้รับ BTS อ่านไม่ออกที่ใช้สำหรับแลกชุดได้1สุก1แฟชั่นแบบสุ่มผู้ชมครับก็คือง่ายๆว่าเมื่อรวบรวมนี่ผู้ชมไอหินเนี่ยครบ7อันผู้ชมครับก็คือการ์ดเนี่ยครบ7ใบผู้ชมจะสามารถแลกรับชุดได้แต่เป็นแบบสุ่มผู้ชมเดี๋ยวกด login ไปก่อนเลยวันนี้ได้แล้วได้ไม้เชียร์มา2อันผู้ชมก็คือโทเค็นนี้นี่คือหนึ่งในโทเค็นผู้ชมครับที่เราต้องใช้ผู้ชมครับคือโทเค็นเนี้ยจะได้จากการ drop ในโหมดทั่วไปก็คือ drop ตามพื้นผู้ชมก็คือโหมดทั่วไปนี่คือตามพื้นเลยผู้ชมลงไปเก็บได้เลยผู้ชมครับแล้วก็ วิธีที่2ในการหาโทเค็นนี้ผู้ชมก็คือเล่นในโหมด 44 โหมดหมาป่าเดียวไอ login รายวันชมเมื่อเก็บโทเค็นง่ายๆว่า หลายคนรู้อยู่แล้วกำลังเก็บโทเค็นตามพื้นน่ะวิ่งอยู่ไม่กี่เมืองผู้ชมก็ได้มีแบบสุสาน หอดูดาวแล้วก็ เป็นพวกที่ผมชอบเก็บเลยผู้ชมจะมีสุสานหอดูดาวเกาะแก้วแล้วก็ลงสีนี่เดือดไปผู้ชมไม่ค่อยลงเท่าไหร่แต่ว่าวิ่งเก็บประมาณ2เมืองผู้ชมครับแล้วก็เราใช้โทเค็นเชียร์ผู้ชมมาเชียร์ตรงนี้ผู้ชมครับมีการเชียร์แบบ2แบบผู้ชมมีเชียร์แบบ1ครั้งกับเชียร์5ครั้งผู้ชม5ครั้งก็คือจะใช้5อันผู้ชมในการเชียร์ผู้ชมครับเวลาเชียร์ก็กดนี้ครับกดเชียร์เลย กดแล้วก็โบก อ๋อต้องโบกไปโบกมาคุณผู้ชม ตุ้ม อ้าวได้ชุด เฮ้ย ได้เลยเหรอ เอาได้การ์ดคุณผู้ชมโอ้ตกใจนึกว่าได้ชุด ซื้ออีกหนึ่งทีโอเคคุณผู้ชมก็คือว่านี่ได้การ์ดมาแล้วการ์ดเชียร์คุณผู้ชม นี่ก็คือหน้ากิจกรรมคุณผู้ชมคือเมื่อกี้คุณผู้ชมครับคือถ้าเกิดการ์ดครบก็คือเราจะได้คุณผู้ชมเนี่ยได้ของรางวัลตรงนี้คุณผู้ชมครับเมื่อครบตรงนี้ปุ๊บพอเราได้การ์ดเนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ยการ์ดเนี่ยเราได้เหมือนว่ารวบรวมการ์ดครบ7ใบคุณผู้ชมก็คือแบบรวบรวมการ์ดครบ7ใบจะได้หินนี่1ก้อนคุณผู้ชมครับ เมื่อหินครบ1ก้อนคุณผู้ชมเราสามารถที่จะ เอามาแลกชุดคุณผู้ชมครับก็คือเป็นชุดเนี้ย แลกได้1ชุดคุณผู้ชมอยากได้ชุดไหนก็คือแลกได้1ชุดแต่ว่าคือ กิจกรรมเป็นกิจกรรมฟรีคือเชียร์ปุ๊บเก็บการ์ดปุ๊บเนี่ยเก็บการ์ดคุณผู้ชม10ใบก็คือจะได้เนี่ยไอ้การ์ดเนี่ย1ใบคุณผู้ชมเมื่อครบ10ก็จะได้นี่1ครบ10ได้1ครบ10ได้1ครบ10ได้1คุณผู้ชมครับครบ7อันก็คือจะได้หินนะ1ก้อนและหินนี่สามารถแลกชุด BTS คุณผู้ชมโดยการเลือกนะครับ1ชุดฟรีก็คือเราสามารถเอามาเลือกชุดนี้ได้1ชุดคุณผู้ชมก็คือง่ายๆว่ากิจกรรมนี้1 ID ได้แค่1ชุดนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าได้ทั้งหมดนะครับส่วนนี้ก็คือตัวอย่างของรางวัลชมก็จะมีของรางวัลเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากการ์ดเนี่ยที่ว่าเชียร์ได้แล้วนอกจากการ์ดก็มีแผ่นเพลงแล้วก็จะเป็นนี้น่าจะเป็นที่ตั้งตาม map ป่ะหรือว่า เป็นที่ตั้งตาม map คุณผู้ชมนึกว่าเป็นกล่องตายคุณผู้ชมก็คือเนี่ยเก็บการ์ดพวกนี้คุณผู้ชมครับครบคุณผู้ชมครับก็เนี่ยกดเล่นไปเลยคือง่ายๆว่าถ้าเกิดอยากได้เร็วๆคือน้องเก็บโทเค็นให้ได้เยอะคุณผู้ชมน้องยิ่งมีโทเค็นเยอะน้องก็ยิ่งได้คุณผู้ชมโอ้โหได้ชุดนี้ด้วยคุณผู้ชมนี่ก็ได้การ์ดมาคือเมื่อเราได้ชุดอะไรแล้วเราจะได้การ์ดของชุดนั้นคุณผู้ชมมา1ใบคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย พอได้การ์ดมาปุ๊บเห็นไหมว่าจะเก็บรวมคุณผู้ชมมาแล้วตรงนี้มันจะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คือเมื่อเก็บการ์ดทั้งหมดครบ10อันก็คือเราต้องเก็บการ์ดให้ครบ10ตัวพอครบ10ตัวแล้วเราถึงจะได้หินนี่1ก้อนพอได้หินนี่1ก้อนเราก็จะไปแลกนะผู้ชมครับก็คือเป็นชุดพวกนี้ ได้1ชุดโดยการเลือกได้นะผู้ชมเลือกได้แค่1ชุดเท่านั้นนะผู้ชมครับก็คือเลือกเลยว่าอยากได้ชุดไหนก็คือตัดสินใจดีๆว่าอยากได้ชุดไหนนะผู้ชมอยากได้ชุดของใครนะผู้ชม แต่หินนี่มันขึ้น7อ่ะ หรือมันได้ถึง7ก้อนเลยเหรอ ดีไม่แน่ผู้ชม ไม่แน่ไม่แน่แต่ว่าอย่างน้อยก็คือตามที่พี่อ่านรายละเอียดมาผู้ชมเขาบอกว่าอย่างน้อยอ่ะเราได้แน่นอน1ชุดเลือกได้ผู้ชมว่าเราชุดไหนผู้ชมครับ1ชุดในนี้จะได้แน่นอนผู้ชมครับโอเคแล้วก็นี่คือเป็นการล็อกอินรับ surfboard ผู้ชมวันนี้ก็จะเป็นกระดานโต๊ะโอ้โหสวยนะกระดานโต๊ะคลื่นแหวกน้ำผู้ชมครับของ BTS ผู้ชมครับก็คือแบบว่ากระดานนี้ก็จะได้ฟรีผู้ชมโดยการล็อกอินนะครับผู้ชมวันที่4นะครับ4เดือน9ผู้ชม9เดือน4ผู้ชมวันที่9ผู้ชมของเดือนหน้าผู้ชมก็สามารถล็อกอินรับได้ผู้ชมกิจกรรมนี้ยาวๆผู้ชมส่วนกิจกรรมนี้ยังไม่เปิดผู้ชมว่ารับแฟชั่นนี่ผู้ชมนี่ไงรับแฟชั่นตรงนี้ผู้ชมก็คือว่าเนี่ย หินไม่เพียงพอผู้ชมก็คือว่าเมื่อเราเชียร์แล้วได้หินปุ๊บผู้ชมเราก็เอาหินมาหมุนผู้ชมว่าอ๋อเป็นแบบสุ่มผู้ชมว่าเราจะได้ชุดไหนนะครับเมื่อมีหิน1ก้อน หมุนโดยการใช้หิน1ก้อนผู้ชมครับสุ่มว่าจะได้ชุดไหนนะครับก็นั่นแหละกิจกรรมนี้ก็คือมีโอกาสรับชุดฟรีส่วนนี้เลือกได้ผู้ชมก็คือว่า อย่าบอกว่าได้2ชุดอะจริงเหรอ รับชุดแฟชั่น BTS ทั้งหมด7ชุดผู้เล่นจะได้รับชุดแบบสุ่มจากการแลกเปลี่ยนชุดแฟชั่น BTS แต่ในครั้งที่3และครั้งที่5ผู้เล่นจะสามารถเลือกรับชุดที่ต้องการได้การร่วมกิจกรรมผู้เล่นจะได้รับชุด BTS ทั้งหมด7ชิ้นอ๋อ รายละเอียดและ ระยะเวลากิจกรรมดูที่หน้ารับชุดแฟชั่น ได้7ชุดเหรอ เพราะเขาบอกว่าได้ชิ้นส่วนใน7ชิ้น1ชิ้นสามารถและสุ่มได้1ชุดก็คือจะสุ่มได้ชุดพวกนี้1ชุดพอสุ่มออกมาแล้วใช่ไหมผู้ชมครับคือสุ่มแล้วแต่ว่าชุดที่3เราสามารถเลือกได้ว่าจะชุดอะไร แต่คือ ถ้าเกิดมีโอกาสหมุนถึง7นี้แสดงว่าเรามีโอกาสได้7ชุดเลยเหรอ เนี่ยชุดนี้ที่ผมอยากได้ที่สุดผู้ชม <laughs> เฮ้ยได้7เลยเหรออุ้ยแจ่มผู้ชมครับถ้าเกิดสายฟรีถ้าเกิดกิจกรรมฟรีไฟแจกขนาดนี้ก็ดีเหมือนกันผู้ชมก็นั่นแหละ เป็นกิจกรรมที่ให้เล่นผู้ชมครับหลักๆเลยนะผู้ชมคือทำความเข้าใจง่ายหลักๆคือหาโทเค็นนี้ก่อนผู้ชมครับอย่างอื่นไม่ต้องอะไรหาโทเค็นนี้จากการเล่นโหมด 44 ก็ได้ตอนนี้คือ rank 44 มาละเล่นโหมด 44 ก็ได้หรือว่าลงเล่นในโหมดทั่วไปแล้วไปหาเก็บตาม map ก็ได้ผู้ชมหลังจากนั้นก็เอามาเชียร์นี่ก่อนเอามาหมุนตรงนี้ผู้ชมเพื่อเก็บไอ้ตรงนี้ผู้ชมพอเก็บครบเราจะได้โทเค็น1อันแล้วค่อยเอาโทเค็นไปสุ่มชุดตรงนู้นผู้ชมครับก็ประมาณนี้ผู้ชมครับเป็นกิจกรรมที่เข้ามานะหลักๆคือที่ต้องมีคือโทเค็นนี้ผู้ชมนั่นแหละคือหลักๆตอนนี้ก็คือไปหาโทเค็นนี้มาก่อนผู้ชมเพื่อมาร่วมกิจกรรมผู้ชมครับก็ แต่ว่า ชุดเยอะมากผู้ชม ค่อนข้างน่าสนใจผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ฟรีแน่นอนผู้ชมครับ GM การันตีมาแล้วว่ากิจกรรมนี้ฟรีนะผู้ชมครับไม่มีเสียตังค์ผู้ชมถามว่าไม่มีเสียตังค์จริงเหรอพี่ไม่ครับไอกิจกรรมเนี้ย ที่ยังไม่เปิดเนี่ยเสียตังค์แน่ผู้ชมไม่ต้องห่วงแต่มันยังไม่เปิดผู้ชมก็ตอนนี้ก็ฟรีไปก่อนนะครับผู้ชมนี่คือกิจกรรมดีๆนะครับของสายฟรีที่เข้ามาผู้ชมก็อย่าลืมลองเล่นผู้ชมใครที่เป็นสายฟรีผู้ชม พลาดไม่ได้ผู้ชมครับ
Chegou a hora,
ก็
solta o som.
พี่ก็คงไม่พลาดกิจกรรมสายฟรีแน่นอนผู้ชมส่วนถามว่าพี่ครับพี่จะเล่นฟรีไฟแบบว่า stream ไหมผู้ชมครับก็ ไม่แน่ใจผู้ชมไม่แน่ว่าสงกรานต์พี่อาจจะมา stream หรือเปล่าผู้ชมพี่ก็ไม่แน่ใจเพราะช่วงนี้คือในคอมมันเล่นไม่ได้และอย่าง stream ปกติพี่ stream ในคอมครับพี่ไม่ได้ stream ในโทรศัพท์แต่ไม่แน่ว่าอนาคตพี่อาจจะ stream ในโทรศัพท์แต่ว่า โทรศัพท์มัน stream ได้แบบว่ามันจำกัดเพราะว่าแบตมีโอกาสหมดผู้ชมพอแบตหมดแล้วมันก็ stream ต่อไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็ไม่แน่ว่าอนาคตพี่อาจจะกลับมา stream นะผู้ชมก็เอาเป็นว่า ใครที่ดูคลิปนี้แล้วผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพรุ่งนี้แจกบัตร Garena ผู้ชมพี่แจกพรุ่งนี้นะครับไม่ได้แจกวันนี้นะครับใครที่มาเม้นอยู่ดีคลิปเมื่อเช้าพี่ไม่ได้แจกนะครับพี่แจกพรุ่งนี้นะพี่แจกทุกวันเสาร์ผู้ชมพรุ่งนี้วันเสาร์ผู้ชมเตรียมตัวลุ้นเลยผู้ชมว่าใครจะเป็นผู้โชคดี5รางวัลนะครับที่พี่จะมาแจกบัตร Garena ให้นะครับก็เอา ว่า
Chegou a hora,
ไปแล้วผู้ ชม
solta o som.
นี่